โอ้โหโดนเตะขวาไปโอ้โหโดนเกี่ยวล้มไปอีกแล้วเอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึกเพชรยินดีแอพพายทีวีครับ นี่เลยครับผมคู่นี้ครับ ไม่ดูไม่ได้ครับฝ่ายแดงครับด่วนเก้าเก้าครับปะทะกับกระดูกเหล็กครับเปิดกันมายกสามเลยครับ โอ้ยศอกขวาไปครับด่วนเก้าเก้า โอ้ยโดนเขาให้แล้วครับกระดูกเหล็ก แม่คู่นี้นี่กี่ผ้ากี่ผ้าก็มันครับเปิดมายกสามก็โอ้โหดูดิ โอ้ลุ้นนับน็อกครับคู่นี้ รับประกันความมันแน่นอนครับ แม่พยายามศอกคืนครับกระดูกเหล็ก มาดิจามศอกไป ดูในกันบ้างครับ แทงซ้ายไปครับดูเก้าเก้า ดูเหล็ก เคาะล่างไปครับโอ้มาดิโอ้ยต่อขวาต่อซ้าย โอ้โอ้ยโดนซ้ายอีกเข่าซ้ายอีกเข่าซ้ายสวนคืนครับ โดนเก้าเก้าโอ้ยเอาแล้วจ้วงหนักจ้วงแล้วเป็นชุดแล้ว กระดูกเหล็กแม่สวนศอกเหมือนกันครับ โอ้โห งัดศอกซ้ายไปครับกระดูกเหล็กขวาไป ลงหมัดไปครับโอ้หายใจทางไหนเนี่ย แทงซ้าย หนูเก้าว่าไงครับ ตีขวาไป กระดูกเหล็กโอ้ยพลิกพุ่มทิ้งลงไปครับ ไปครับเดินต่อครับด่วนเก้าเก้าไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้วตัวนี้ ตีขวาไปเฮ้ยล้มคู่ไปเลย โอ้ ไปครับสาวหมัดต่อสวนเข่าไปครับกระดูกเหล็กตีไปตีคืนครับด่วนเก้า โอ้ยกดลงมาครับสูงแล้วใช่ไหมใหญ่นักเหรอ ตีไปครับกระดูกเหล็กตีได้ก็ตีไปครับ กดไว้ครับด่วนเก้าเก้า โอ้โหพละกำลังแรงแกเหลือจริงๆครับด่วนเก้าเก้า โอ้โหแทงซ้ายกระดูกเหล็ก อย่างไรดันไว้แทงซ้ายแทงซ้ายโอ้โหมีสะดุ้งเข่าเหมือนกันครับด่วนเก้าเก้าแทงซ้าย โอ้โหตีสวนใหม่บ้างเหมือนกันครับ ดูเหล็กยังไง ด่วนเก้าเก้าว่าไงตีขวาไปตีขวาคืนครับ โอ้ด่วนเก้าเก้าบินตีมันไก่ชนแล้ว แต่ตัวเล็กด้วยนะ กระโดดบินตีไปเลยครับโอ้โหแทงซ้าย พลิกลงมาแม่ ด่วนเก้าเก้าครับ หมดยกที่สามครับ ไปครับยกสี่ปล่อยตัวครับ อ่าตอนนี้ด่วนเก้าเก้าต่ออยู่สี่ช่วงตัวเลยครับ โอ้แทงไปครับ แทงไว้กดแทงไว้กระดูกเหล็กกดแทงไว้ ตีได้ตีไป หลัดไว้ครับด่วนเก้าเก้านี่พลิกพุ่มทิ้งลงมาครับ ไปครับเดินเหมือนเดิมครับสไตล์นี้ แทงซ้าย จับไว้ครับโอ้ยเกี่ยวล้มลงไปครับ มาดิ <laughs> โอ้พลิกกันล้มไปล้มมาครับคู่นี้แทงขวาไปโดนเข่าสวนคืน แล้วยังไงครับโอ้ยกระดูกเหล็ก จับคอมาพลิกมาโอ้แทงขวา โอ้ย ตัวเก้าเดินเข้าหาครับออกไม่ออกโดนดักเข่าซ้ายไป มียิ้มหวานให้ครับว่าไม่เท่าไหร่นะ โดนแย็บโอ้ยน้ำกระจายครับ แทงซ้ายอีกแล้วโอ้โหแม่แย็บซ้ายแทงซ้ายนี่ลูกทีเด็ดของเขาเลยครับแทงซ้าย โอ้ เดินต่อครับโดดเก้าเก้า ดูเหล็กแทงซ้ายไป โดนกดหัวไว้ครับโอ้ยโดดเก้าเก้า แหมลองทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับดูเก้าเก้านะ เดินจริงครับแต่ต้องทำอะไรให้ได้มากกว่านี้นะตีไป ไปครับเดินต่อครับ โอ้ยดูครับแม่ โอ้ลูกเก่งเลยครับแย็บซ้ายแทงซ้ายเนี่ย โอ้ยกนี้ถูกเก้าเก้านี่มารัดมาล็อกอย่างเดียวโอ้ยโดนแทงซ้ายแล้วแทงซ้ายไปโอ้โหโดนเกี่ยวล้มลงไปครับ โอ้ยเป็นเรื่องแล้ว โอ้โดนเตะขวาไปโอ้โหโดนเกี่ยวล้มไปอีกแล้ว โอ้ยล้มบ่อยเหลือเกินครับโดนเก้าเก้ายกนี้ แทงซ้าย โอ้โหแม่ออกยกสี่มาชกได้ดีเลยทีเดียวครับกระดูกเหล็ก แย็บซ้ายไปครับแทงซ้ายอีกแล้ว โอ้ แม่เสียหลักโดนผลักล้มไปครับกระดูกเหล็ก เอาแล้วครับล็อกไว้ครับ ไปครับเดินใส่ต่อครับโดดเก้าเก้า ตีตีไป แทงซ้ายหมดยกที่สี่ครับ เอาละครับปล่อยตัวมายกสุดท้ายครับ แอบปล่อยตัวมากระดูกเหล็กต่ออยู่สามหนึ่งนะ โอ้พลิกไปพลิกมาจริงครับคู่นี้ <laughs> กดทุ่มลงล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้ยหลุนก็มองมุมเลยครับ หลุนเก้าเก้าไปใส่ไป โอ้หมัดออกน้อยไปครับ ออกหมัดหน่อยครับด่วนเก้าเก้าโดนซ้ายไปครับ ดูโอ้โหเข้าไปโดนโอ้ยโดนเขารัดตีโดนล็อกตีเดียวเลย หมัดนะหมัดหมัดตัวเก้าหมัดต่อยไว้ โอ้แข้งขวาแม่เตะเขาล้มเลยครับ โอ้โห โอ้ยดัดหลังล้มลงไปครับ โอ้มาโชว์เหนือเลยครับไฟนี้ครับกระดูกเหล็ก โอ้ทำได้ดีเลยครับแม่ดูเขาก้าวจะดิ้นออกมาครับหนีออกมาไม่ได้ครับ ไปครับเดินต่อครับ โอ้ยดูเขาแทงขวาแทงขวาแทงขวาไป ดูเอาก้าวเดินต่อครับ เวลาเหลือเยอะครับ ไปสายไปโดนซ้ายลากมาเอาโอ้ยแข้งขวา โดนขวาสวนคืนครับ เอายังไงครับออกไม่ออกขวาไป ซ้าย ขวาขวาไป รัดในไปครับ เอ้ย เหลือเวลาสี่สิบวิครับยกสุดท้าย ต่างต่างไม่เข้าแล้วครับมั่นใจทั้งคู่นะ รอเสียงระฆังครับตอนนี้ ดูนะกรรมการจะหันไปทางมุมไหนครับเรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอดูผลคะแนนการชูมือกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายรับชัยชนะไปครับสุดท้ายครับ หันไปทางน้ำเงินครับเป็นกระดูกเหล็กครับผมเอาชนะคะแนนเจ้าดุกเก้าเก้าไว้ได้ครับโอ้โหสุดมันเลยครับอย่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ